วันนี้ SkyActiv นะครับจะมารีวิวรถ SUV ขนาดเริ่มต้นที่ทุกคนนะครับกำลังรออยู่เลยนะครับ ก็คือเจ้านี่เลย CX-3 Essential ปี 2025 รุ่นย่อยของเขาก็คือรุ่น Ultra นะครับ แฟนๆช่อง APP SKYACTIV นะ request กันมามากเลยนะครับ ว่าอยากให้รีวิวรุ่น Ultra มานานแล้วนะครับ วันนี้รถมาอยู่ที่เราแล้วที่มาด้าเกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารุ่น Ultra นะครับมีอะไรน่าสนใจกันนะครับ ซึ่งราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยกลุ่มลูกค้าที่อยากได้รถ SUV แล้วเป็น Mazda เนี่ยต้องไม่พลาดรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดนะครับ ออปชันไม่ได้เน้นอะไร เน้นการใช้งานการขับขี่ในเมืองหรือนอกเมืองก็ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 2.0 เครื่องยนต์เบนซินนะครับ มาดูดีไซน์ด้านหน้าของเขาก่อนนะครับ รุ่น Ultra สีที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ เป็นสีเทา Aero Grey ซึ่งเป็นสีใหม่แล้วก็เป็นสีพิเศษของ Mazda ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ สีนี้เป็นสียอดฮิตจริงๆ ขายดีมากๆนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ด้านหน้าที่เป็นแบบ Signature Wing ที่เป็นของสัญลักษณ์ของ Mazda อยู่แล้วเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเขาอยู่ด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับรุ่นนี้ไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ มาด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างคันนี้เป็นสีขาวมุกนะ สีนี้พิเศษเลย เป็นสียอดฮิตที่ให้ความเรียบหรูนะครับ ดูแพงเลยนะครับ สีนี้นะ ลูกค้าเพิ่มเงินเพียงแค่ 7,000 บาท ก็ได้สีขาวไปครอบครองนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นซุ้มล้อตัวแต่งเนี่ยที่เป็นรุ่นของ Ultra นะ จะเป็นสี ดำนะครับที่เป็นแบบ ดำด้านแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดล้อ 16 นิ้วนะครับ ยางตัวนี้ให้มาเป็นของ Bridgestone เลยนะครับ บอกเลยคุ้มมากๆนะครับ ดีไซน์ด้านหลังของ CX-3 รุ่น Ultra โฉมปี 2025 กันบ้างนะครับ ด้านบนนะเสาอากาศครีบฉลามเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ยังมีมาให้เหมือนเดิม ระบบความปลอดภัยจัดมาให้เลยนะครับ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุด มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ เรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายของ CX-3 บ้างนะครับ เปิดเข้ามานะมีม่านกั้นสัมภาระให้นะครับ แล้วก็นี่เลยที่เก็บของด้านท้ายนะ ก็จุได้พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถ SUV ขนาดเริ่มต้นก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ เน้นขับขี่สนุกนะครับ ทั้งทางไกลแล้วก็ในเมืองเลยนะครับ มาเราเข้ามาด้านในบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องกุญแจเป็นแบบนี้นะครับ มีให้กัน 2 ชุดด้วยกันนะครับ เหยียบเบรกกด push start ได้เลยนะครับ รถก็จะสตาร์ทแล้วนะครับ ภายในของ CX-3 Ultra นะลูกค้า ถ้าเราเปิดประตูเข้ามานะ รุ่นนี้นะ Ultra เราได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ แล้วก็โอบล้อมไปด้วยผ้านะที่เป็นสีเทาเดินตะเข็บให้เป็นสีขาวนะครับ คอนโซลด้านหน้านะ เป็นแบบบุนุ่มเลยนะครับ เดินตะเข็บที่เป็นแบบสีเทานะครับ เทาเข้มเนาะส่วนกรอบแอร์เนี่ยเขาให้เป็นสีดำ gloss black แบบนี้นะครับ ให้ความดุดันด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับ จับ กระชับนุ่มมากๆนะครับ มาพร้อมกับด้านซ้ายที่เป็น multifunction ที่เอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็วางสายรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ สามารถสัมผัสได้นะครับ แล้วก็control ที่ปุ่ม Commander Center มีshortcut ให้เล่นด้วยนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ รุ่น Ultra เนี่ยมีกล้องถอยหลังให้นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดแอปใส่กล้องถอยหลังให้ดูนะครับ เขาเข้าเกียร์ R เห็นไหมกล้องถอยหลังมีความชัดเจนแล้วก็มีความกว้างมากนะครับ ปลอดภัยสำหรับมือใหม่ได้เลยครับ ต่อไปนะครับ เรื่องการปรับแอร์นะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ มีแอร์ได้ถึง 4 ระดับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ เสียบสายตรงนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปมือถือได้เลยนะครับ ตัวเกียร์นะครับอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีโหมด Sport โหมด Normal ให้นะครับ shortcut ต่างๆ Commander Center สั่งงานจากหน้าจอก็สามารถสั่งงานตรงนี้ได้เลยนะครับ มี Auto Brake Hold ให้นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือห้องโดยสารด้านหลังบ้างนะครับ ใครที่ชอบรถขนาดเริ่มต้นขนาดเล็ก SUV นะ CX-3 เนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ด้านหลังกว้างมากนะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยใครที่ชอบนะ สามารถเข้ามาดูทดลองขับได้นะครับ ที่โชว์รูมของเรามาด้าเกษตรนวมินทร์นะครับ จะได้รู้นะครับว่าเรานั่งแล้วความสูงด้านหลังเนี่ยใครที่ชอบเน้นนั่งด้านหลังนะครับ ก็ต้องมาลองทดลองขับกันด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ CX-3 รุ่น Ultra ปีใหม่ล่าสุดนะครับ Essential ปี 2025 นะครับ ต้องไม่พลาดชมคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะซื้อนะครับสำหรับใครนะอยากทดลองขับนะครับ รถ Mazda ทุกรุ่นนะติดต่อช่อง APP SKYACTIV ได้เลยนะครับ Mazda เกษตรยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลย ยินดีจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศแล้วก็ส่งรถให้ลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับ ยังไงขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ